ทีนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องของหลวงปู่พรหมมาปภากโรครับ ความแปลกตาแปลกใจของคนกรุงเทพเมื่อ 20-30 ปีก่อนนี้ เห็นจะได้แก่เมื่อไปพบเห็นพระป่าที่ท่านธุดงค์อยู่ตามป่าดงพงไพร เข้ามาจำพรรษาอยู่ในเมืองก็ทำให้ประชาชนแตกตื่นไปกราบท่านแน่นวัด พระธุดงค์รูปที่ว่านี้ก็คือหลวงปู่พรหมมาปภากโร เวลานั้นท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรแขวงรามอินทราเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร กล่าวกันว่าหลวงปู่พรหมมานั้นมีความอัศจรรย์หลายอย่างเช่น ชาวบ้านหามคนป่วยมาให้ท่านรักษา เพียงหลวงปู่พรหมมาพ่นน้ำมนต์ใส่ 2-3 ทีอาการที่คนป่วยนอนแซวอยู่ก็ลุกขึ้นนั่งได้ ลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงปู่พรหมมาเล่าให้ฟัง บอกว่า หลวงปู่ท่านรักษาโรคโดยสมาธิครับ ท่านจะต้องตรวจดูบุพกรรมของคนป่วยคือกรรมเก่านี่ก่อนจะรักษาทุกครั้ง ท่านจึงรักษาได้ถูกโรคนะท่านบอกว่ามันเหมือนกับเกาแล้วถูกที่คัน หลวงปู่พรหมมาท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีอภิญญาสูง ท่านสามารถหยั่งรู้ด้วยญาณทิพย์ของท่านว่า ใครที่มาหาท่านเนี่ยมีเรื่องเดือดร้อนอะไร หรือว่ามาธุระอะไรโดยที่ผู้ที่ไปพบท่านยังไม่ได้บอกกับท่านเลย หลวงปู่พรหมมาปภากโรท่านเล่าเรื่องชีวิตของท่านให้ฟังว่าท่านเป็นคนชาวจังหวัดอุบลราชธานี เกิดที่คุ้มวัดกลางในตัวเมืองอุบล บิดาเป็นนายทหารมียศพันตรีชื่อใบ มารดาชื่อทองนามสกุลแสงจันทร์ท่านมีพี่น้อง6 คน หลวงปู่เป็นคนที่5เป็นผู้หญิง2ผู้ชาย4ท่านเล่าบอกว่าชีวิตของอาตมามีความลำบากตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าต้องย้ายไปอยู่เรื่อยคือย้ายตามพ่อแม่ซึ่งรับราชการทหาร จนกระทั่งไปอยู่มุกดาหารสมัยนั้นมุกดาหารยังไม่ได้ยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัด บ้านของอาตมาอยู่ตรงข้ามกับบ้านของจอมพลสฤษดิ์ คืออยู่กันคนละฟากถนน เมื่อสมัยจอมพลสฤษดิ์ยังเล็กๆอยู่อาตมาเคยเฆี่ยนตีอยู่บ่อยๆเพราะมันซน เราเป็นพี่น้องกัน หลวงปู่ท่านก็เล่าถึงความหลังให้ฟัง ท่านบอกว่าหลังจากท่านอยู่มุกดาหารได้ระยะหนึ่งก็ได้ย้ายตามโยมพ่อไปอยู่ที่สกลนครแล้วก็มาเรียนจบชั้นประถม4ที่สกลนครนี้ หลังจากเรียนจบชั้นประถมบริบูรณ์แล้วหลวงปู่ก็ขอโยมพ่อโยมแม่บวชเพราะว่าใจในอยากบวชมาตั้งแต่เล็ก ซึ่งโยมพ่อโยมแม่ก็ไม่ขัดข้องก็อนุญาตให้ท่านได้บวชสมใจ อาตมาบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุได้13 ปี เมื่อบวชแล้วโยมพ่อก็นำไปฝากไว้กับปู่ที่เมืองจำปาสักประเทศลาว ต่อมาก็ย้ายไปอยู่เวียงจันทน์ ได้ไปศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็วิชามูลกัจจาย กับอาจารย์สำเร็จลุน เกจิอาจารย์ชื่อดังฝั่งลาวสมัยนั้น หลวงปู่พรหมมาท่านมีความสนใจในการปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่สมัยยังเป็นสามเณรท่านก็ขอฝึกกรรมฐานกับพระอาจารย์สำเร็จลุนด้วย พร้อมกับเรียนวิชาสนธิมูลนามอันเป็นวิชาพื้นฐานของบาลีไวยากรณ์ โดยการเรียนวิชาที่ว่าเนี่ยผู้ที่เรียนได้จะต้องท่องจำตำรา7ตำนานแล้วก็12ตำนานให้ได้ก่อน จึงจะเรียนวิชาสนธิมูลนามได้ เพราะว่าวิชานี้เป็นภาษาบาลีล้วนๆอยู่ในใบลานถ้าใครได้เรียนวิชาเหล่านี้แล้วก็เท่ากับได้เรียนบาลีไวยากรณ์ที่จะสามารถสอบมหาปริญญาได้ พระอาจารย์รุ่นเก่าๆบางรูปท่านเรียนจนแตกฉานถ้าเปรียบเทียบกับความรู้ก็จะมีเท่ากับ มหาปริญญา ระดับ9ประโยคเลยทีเดียว หลวงปู่ท่านมีเมตตาเล่าให้ฟังถึงชีวิตในการออกเดินธุดงค์ครั้งหนึ่งว่า หลังจากที่กลับจากฝั่งลาวแล้วท่านก็เดินธุดงค์มาทางจังหวัดนครราชสีมาเพราะว่าได้ทราบข่าวหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้วก็หลวงปู่เสากันตสิโล ตลอดจน พระอาจารย์อุบาลีคือท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโทเนี่ย ซึ่งเป็นพระอาจารย์สายนักปฏิบัติมาชุมนุมกันอยู่ที่นั่น อาตมาต้องการจะพบกับครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพื่อศึกษาธรรมะกับพระอาจารย์เหล่านี้ด้วย ที่วัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่พรหมมานอกจากจะได้พบหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา และท่านเจ้าคุณอุบาลีแล้วยังได้พบกับหลวงปู่แหวนสุจินโนแล้วก็ปู่ผางจิตตคุตโตด้วย เมื่อได้พบและสนทนาธรรมกันแล้วก็รู้สึกมีความถูกอัธยาศัยกันดีก็ชวนหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ผางออกเดินทางไปกราบ สำเร็จลุนผู้เป็นอาจารย์ที่ฝั่งลาวด้วยกันสำหรับสำเร็จลุนเนี่ยก็คือสมเด็จลุนนะครับแต่ทางลาวเขาไม่เรียก สมเด็จแต่เขาเรียกสำเร็จ ขณะนั้นหลวงปู่ทั้งสามยังเป็นเณรกันอยู่ เมื่อตกลงกันแล้วก็เข้าไปกราบลาท่านเจ้าคุณอุบาลีผู้เป็นอาจารย์ใหญ่เป็นเจ้าสำนักที่นั่น ลาหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นจากนั้นท่านทั้งสามคือหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ผาง แล้วก็หลวงปู่พรหมเนี่ยก็ออกเดินทางธุดงค์ไปด้วยกันจนถึงฝั่งลาวอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นยังเป็นสามเณรอยู่ ไปอยู่ศึกษาธรรมกับสำเร็จลุนได้ระยะหนึ่ง ทั้งสามก็เดินธุดงค์ข้ามมายังฝั่งไทยอีกก็แยกย้ายกันออกธุดงค์ไปคนละทิศคนละทาง หลวงปู่พรหมมาก็มาจำพรรษาที่วัดจักรวรรดิราชาวาสวัดสามปลื้มกรุงเทพ ด้วยการฝากฝังของพระอาจารย์สำเร็จลุน ซึ่งท่านมีเพื่อนสหธรรมิกอยู่รูปหนึ่งแต่ว่าไม่ทราบนาม หลวงปู่แหวนท่านธุดงค์กลับไปยังบ้านเกิดของท่านที่จังหวัดเลย แล้วหลวงปู่ผางก็ไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเวลานั้น ต่อมาหลวงปู่พรหมมามีอายุครบบวชพระก็เลยอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นเจ้าภาพให้ท่านเพราะเห็นว่าหลวงปู่พรหมมาเป็นผู้ที่เรียนเก่ง ก็เลย ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในรัฐบาลสมัยนั้นเช่นจอมพลป.พิบูลสงคราม แล้วก็หลวงพรหมโยธีเป็นต้น เมื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วหลวงปู่พรหมมาท่านได้ออกเดินธุดงค์ไปยังที่อื่นๆอีก จนกระทั่งในที่สุดท่านก็ได้ธุดงค์มาทางภาคอีสานมาพบหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา ซึ่งเป็นความตั้งใจของหลวงปู่พรหมมาเองที่ต้องการจะมุ่งในการปฏิบัติธรรม อาตมาได้เรียนในทางปริยัติมามากแล้ว จึงต้องการหันมาปฏิบัติกรรมฐานอันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ใจสงบได้ ไม่อย่างนั้นมันจะว้าวุ่นอยู่ตลอดเวลาเพราะกิเลสคือความอยากมันเผาใจ การกลับมานครราชสีมาในครั้งที่สองนี้หลวงปู่พรหมมาได้พบกับอาจารย์ต่างๆอย่างมากมาย เช่นหลวงปู่เสาแล้วก็สหธรรมิกอีกเช่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่แหวนหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ผางหลวงปู่บัวเตมิโยเป็นต้น นับว่าเป็นการพบกันที่ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนก็ทำให้หลวงปู่พรหมมามีความตื้นตันใจจนบอกไม่ถูก ท่านก็บอกว่านับเป็นบุญกุศลของอาตมาแล้วที่ได้มาพบครูบาอาจารย์มากมายไปอยู่กันพร้อมหน้าหาโอกาสที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในชั่วชีวิตนี้ จากนั้นหลวงปู่ก็ตั้งหน้าตั้งตาศึกษาอย่างเต็มที่เพื่อตักตวงเอาความรู้จากครูบาอาจารย์ ท่านเล่าถึงการเดินธุดงค์ไปยังภาคใต้ว่าช่วงชีวิตของท่านชอบเดินธุดงค์มากเพราะจะทำให้ฝึกตัวเองให้รู้จักความอดทนต่อความยากลำบากและอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดี อย่างเช่นเมื่อครั้งหลวงปู่ธุดงค์ไปปักใต้จนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชประสบกับเหตุการณ์ต่างๆอาตมาไปถึงภูเขาลูกหนึ่ง ไม่รู้ชื่อภูเขาอะไรมันสูงมาก แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นไปถึงยอดเขาเพราะว่าเวลามันใกล้จะค่ำแล้ว เวลานั้นประมาณสัก5 โมงเย็นเห็นจะได้ ขณะหยุดพักปักกลดเพื่อพักผ่อนที่ตีนเขาก็ปรากฏว่ามีเปรตสองตนเป็นผัวเมียกันเดินเข้ามาหา มันมาในรูปของชาวบ้านธรรมดาธรรมดา อาตมาก็นึกว่าเป็นชาวบ้านที่มีบ้านเรือนอยู่แถวนั้น ก็นึกดีใจว่ายังไงก็คงไม่อดตายถ้ามีชาวบ้านอยู่ พอเขาเดินเข้ามาใกล้เขาก็ไม่ได้พูดได้จาอะไรอาตมาก็ถามไปว่าบ้านโยมอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ใกล้ๆแถวนี้เหรอ แต่ว่าไม่ได้รับคำตอบจากสองคนผัวเมียคู่นั้น และแทนที่จะตอบเขากลับกระโดดหนีขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ พร้อมกับแปลงร่างกลายเป็นเปรต คือมีร่างสูงใหญ่ทั้งคู่มันนั่งอยู่บนคบไม้แลบลิ้นยาวเฟื้อยมาใส่ มันแลบลิ้นยาวเกือบถึงตัวอาตมาอาตมาก็รู้ทันทีมันเป็นเปรตมาขอส่วนบุญแน่ ก็เลยบอกกับมันไปว่าจะแผ่กุศลให้ไป มันก็ร้องโหยหวนเสร็จแล้วลิ้นของมันก็ค่อยๆหดเข้าไปเหมือนเดิม แล้วทั้งสองตนก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา นี่ขนาดเป็นเวลากลางวันแสกๆนะมันยังมาหลอกหลอนได้ แสดงว่าเปรตพวกนี้อดอยากมากคงจะทำบาปไปเยอะ อาตมาก็นั่งสมาธิเพื่อตรวจดูบุพกรรมของเขาแล้วก็รู้ว่า เมื่อสมัยเขาทั้งคู่มีชีวิตอยู่ พวกเขาท้องแล้วก็รีดลูกทิ้ง เขาทั้งสองก็เลยได้รับกรรมร่วมกัน อีกครั้งหนึ่งหลวงปู่พรหมมาเล่าว่าท่านแทบเอาชีวิตไม่รอด เพราะว่าการเดินธุดงค์จะต้องขึ้นเขาลงห้วย ในบางท้องที่ก็มีหุบเหวลึกจะต้องข้ามผ่านไปยังอีกฟากหนึ่ง ภายหลังจากที่ท่านผจญเปรตสองตนผัวเมียท่านก็พักปักกลดอยู่ชายป่าที่เป็นต้นเขาลูกนั้น พอรุ่งเช้าหลังจากฉันอาหารที่ได้ตามมีตามเกิดแล้วท่านก็เดินขึ้นเขาลูกนั้นทันที ขณะที่ขึ้นไปถึงยอดเขานั้นท่านมองเห็นก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งอยู่เลยซอกหินกว้างประมาณเมตรหนึ่ง ซึ่งท่านจะต้องกระโดดข้ามไปเพราะว่าเป็นช่องลึกมากอาตมาต้องการไปพักอยู่ใต้ก้อนหินใหญ่ก้อนนั้น เพราะว่ามันเป็นร่มเงาได้เป็นอย่างดี หลังจากยืนพิจารณาดูแล้วว่าคงต้องกระโดดข้ามไปเพราะไม่มีทางอื่นที่จะไปได้ก็เลยตัดสินใจกระโดด แต่ว่าเนื่องจากสิ่งของที่มีอยู่ในตัวมีมาก เช่นกลดแล้วก็บาตรตลอดจนเครื่องอัฐบริขารที่จำเป็นอื่นๆอีก ก็ทำให้มีน้ำหนักตัวมากขึ้น การกระโดดข้ามซอกหินนั้นพลาดก็เลยตกลงไปยังร่องหินก้นเหว อาตมาตกใจแทบช็อกเมื่อร่างมันร่วงสู่ก้นเหวเพราะมันเป็นซอกหินที่ลึกแล้วก็แคบมาก ก็พยายามระงับความกลัวเอาไว้คือรวบรวมสติไว้ให้มั่นก็บอกกับตัวเองว่าถึงคราวตายมันก็ต้องตาย ถ้าไม่ถึงคราวก็คงไม่ตาย พร้อมกันนั้นอาตมาก็ได้ระลึกถึงบารมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และครูบาอาจารย์ที่อยู่ทางภาคใต้นี้ เช่นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ก็ได้ภาวนาระลึกถึงวิญญาณท่านขอให้ท่านมาช่วยเหลือฉุดขึ้นจากก้นเหวแห่งนี้ด้วย หลวงปู่พรหมมาท่านเล่าให้ฟังต่อไปว่าหลังจากท่านหลับตาประนมมืออธิษฐานจิตเสร็จแล้ว สักครู่หนึ่งก็มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ก็คือเมื่อท่านลืมตาขึ้นก็ได้เห็นเถาวัลย์ห้อยลงมาจากข้างบนที่ท่านตกลงมา หลวงปู่ก็จับเถาวัลย์นั้นแล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปบนปากเหวรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ท่านบอกว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ถ้าไม่ได้หลวงปู่ทวดท่านช่วยก็คงจะสิ้นชีวิตที่ปากเหวแห่งนั้นแน่ๆหลวงปู่ท่านกล่าวอย่างตื้นตันใจที่วิญญาณหลวงปู่ทวดช่วยท่านในครั้งนั้น ท่านเล่าว่าขณะที่ท่านหลับตาประนมมือตั้งจิตอธิษฐานต่อบารมีครูบาอาจารย์นั้นท่านเห็นภาพร่างของหลวงปู่ทวดโยนเถาวัลย์ลงมาให้ท่านจริงๆเพราะฉะนั้นอาตมาจึงอยากจะขอให้ญาติโยมทุกคน ได้ระลึกถึงคุณของบิดามารดาครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ อย่าได้ลบหลู่ดูหมิ่นเป็นอันขาด จะไปที่ไหนๆก็จงระลึกนึกถึงคุณของบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ และคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เอาไว้ จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยเมื่อมีเหตุคับขันเกิดขึ้น ก็จะสามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้ อย่าได้ประมาทในคุณพระคุณเจ้าเป็นอันขาด หลวงปู่เล่าว่าหลังจากที่ท่านเดินธุดงค์ไปจนทั่วภาคใต้แล้ว ท่านก็ย้อนกลับขึ้นมาทางกาญจนบุรี เพื่อไปยังกรุงย่างกุ้งประเทศพม่า เพราะว่าท่านต้องการจะไปนมัสการพระธาตุชเวดากอง อันเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวพม่า หลวงปู่รอนแรมไปตามป่าดงดิบเป็นเวลานาน ซึ่งในบางแห่งก็พบกับสิงสาราสัตว์ต่างๆแต่ก็ไม่ทำอันตรายต่อท่านเลย เส้นทางของใครก็ของมัน เราไม่เบียดเบียนเขา แล้วเราก็รู้ว่าเข้าไปในถิ่นที่อยู่ของพวกเขา เราต้องเป็นฝ่ายไม่ไปหาเรื่องเขาก่อน หลวงปู่เล่าถึงการเดินธุดงค์ไปพม่าว่าในบางครั้ง เมื่อเดินตามป่ามานานก็ต้องหยุดพัก แต่การพักก็ต้องรู้เส้นทางของสัตว์ป่าว่ามันจะไปทางไหน ทางที่ดีเราต้องหลบเข้าไปพักในพุ่มไม้ที่ปลอดภัย แต่ก็ไม่วายที่จะพบกับมันจนได้ อาตมาหลบเข้าพุ่มไม้ข้างทางเพื่อจะหยุดพัก มองเห็นสีดำๆเหมือนกับทอดขอนไม้ก็นั่งลง เพราะว่าเดินทางมาก็เหนื่อย พอนั่งได้เดี๋ยวเดียวท่อนไม้มันก็เคลื่อนไหว อาตมาหันไปดูอีกทีปรากฏว่าขอนไม้ที่แท้ก็คือตัวงูเหลือม งูเหลือมใหญ่ยักษ์เชียวน่าสะพรึงกลัวมาก ถ้าหากว่างูเหลือมมันตวัดรัดตัวเพื่อจะกลืนกินมันก็ได้แล้ว อาตมาก็คงไม่รอดมาอยู่ได้จนกระทั่งทุกวันนี้แน่ แต่อาตมาพอรู้ว่านั่งอยู่บนหลังของมันก็บอกมันไปว่าอาตมาไม่รู้ ไม่ได้มีเจตนาจะนั่งทับตัวเขาเลยต้องขอโทษด้วย งูมันก็คงจะเข้าใจภาษามันก็เลยไม่ทำอันตรายอะไร ในที่สุดมันก็ค่อยๆเลื้อยหนีไป ส่วนอาตมาก็มองหาที่นั่งใหม่เพราะว่ายังไม่หายเหนื่อยดี พอหายดีแล้วก็ออกเดินทางต่อ หลังจากท่านเดินธุดงค์กลับจากพม่าแล้ว ท่านก็เดินธุดงค์ไปยังบ้านเกิดของท่านอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในครั้งนี้เองที่ท่านต้องสละเพศบรรพชิตกลับสู่เพศฆราวาส เพราะได้รับการขอร้องจากโยมแม่ของท่านให้ช่วยออกมาทำนา เนื่องจากที่บ้านไม่มีใครช่วยเลย เมื่อท่านสึกออกมาแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็มีบุตรคนหนึ่ง หลังจากใช้ชีวิตในเพศฆราวาสได้ระยะหนึ่งแล้วท่านก็กลับมาบวชในพระพุทธศาสนาอีก ในการกลับเข้ามาบวชในครั้งหลังนี้ หลวงปู่พรหมมาอายุท่านมากแล้วลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้ว ท่านก็เลยไม่เดือดร้อนอะไรเพราะว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีก พอท่านบวชแล้วพรรษาแรกท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าตอง แล้วก็ไปสร้างวัดโนนสวรรค์สามัคคีที่จังหวัดนครสวรรค์ จากนั้นท่านก็ย้ายไปอยู่จังหวัดตาก ต่อจากนั้นหลวงปู่ก็ไปจำพรรษาแล้วก็สร้างโบสถ์ขึ้นที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นโบสถ์ที่สวยงามมากแห่งหนึ่งที่ได้ชื่อว่าโบสถ์พรหมมา นับเป็นหลังที่6ที่ท่านได้สร้างไว้ สมัยนั้นครูบาศรีวิชัยสิริวิชโยนักบุญแห่งล้านนา กำลังสร้างทางขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพ เมื่อหลวงปู่ทราบข่าวท่านก็เลยเดินทางไปร่วมสร้างด้วย ต่อมาท่านก็ถูกชาวบ้านนิมนต์ให้ไปอยู่ที่ดอยปุย จากดอยปุยก็มาอยู่ที่ดอยอินทนนท์ ที่นั่นเองท่านได้พบกับหลวงปู่ผาง ในการเดินธุดงค์ไปในแต่ละแห่งแต่ละที่ของท่านนั้นได้ประสบเหตุการณ์ต่างๆอย่างมากมาย ซึ่งถ้านำมาเล่าหมดก็คงจะยืดยาวมาก ก็รวบรัดเอาว่าท่านได้พบกับหมีแม่ลูกอ่อนแล้วก็วัวป่าที่ดุร้ายมาแล้ว ก่อนที่หลวงปู่จะมาอยู่จำพรรษาที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ท่านได้ปฏิบัติธรรมอยู่บนสันเขาภูพานระยะหนึ่ง กับหลวงปู่ขาวอนาลโย แล้วก็ท่านได้ถูกพวกผกค.ไล่ยิง เพราะเข้าใจว่าท่านเป็นสายลับให้ทางการแต่ว่ากระสุนก็ไม่ได้ระคายผิวท่านแต่อย่างใด อาจารย์ยอดเคยเล่าเรื่องนี้ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันมาแล้ว หลวงปู่เล่าให้ฟังว่าสมัยที่ท่านออกเดินธุดงค์ไปยังฝั่งลาว ท่านไปอยู่ที่ภูควายอันเป็นดินแดนของนักปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ ที่ภูควายแห่งนี้ท่านได้เดินสำรวจดูตามถ้ำและหุบเขาหุบเหวต่างๆที่สูงชัน จนกระทั่งได้พบถ้ำแห่งหนึ่งที่มีลักษณะแปลกกว่าถ้ำอื่นๆเพราะถ้ำที่ว่านี้เป็นถ้ำที่มีหินย้อยสวยงาม โดยเฉพาะมีน้ำครำไหลนองอยู่บนพื้นถ้ำเป็นสีแดงปนเลือด แต่ก็แปลกคือน้ำครำที่หลวงปู่พรหมมาท่านพบนั้นมีความเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็ง ทั้งๆที่บนบริเวณแห่งนั้นเป็นที่โปร่งมีอากาศถ่ายเทอยู่ตลอดเวลา เมื่อท่านเดินสำรวจดูท่านก็ยิ่งแปลกใจเมื่อไปพบกับก้อนหินสีเขียวมรกตมีขนาดแค่ผลพุทราแต่มีความสดใสส่องประกายเหมือนเพชร ซึ่งก่อนที่ท่านจะพบสิ่งล้ำค่าที่เรียกกันว่าเหล็กไหลนี้ ท่านได้เกิดนิมิตว่ามีคนขี่ม้ามาบอกให้ท่านนำสิ่งมีค่าสูงสุดนี้ไปถวาย ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังจากที่หลวงปู่พรหมมากลับจากการเดินธุดงค์จากฝั่งลาวมายังประเทศไทยแล้ว ท่านก็หาโอกาสที่จะขึ้นถวายธาตุกายสิทธิ์ ให้ในหลวง ซึ่งต่อมาท่านก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ท่านเข้าเฝ้า หลวงปู่พรหมมาก็ถวายเหล็กไหลอันเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งสมดังที่ท่านได้ตั้งใจไว้ทุกประการ พูดถึงเหล็กไหลอันเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ น้อยคนนักที่จะประสบพบเห็นกันได้ง่ายๆนอกจากจะหายากแล้ว ยังไม่เห็นมีใครที่จะนำมารักษาไว้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว เพราะว่าที่แสวงหากันทุกวันนี้ จะเป็นการหลอกกันมากกว่าดังที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆหลวงปู่พรหมมานอกจากจะมีเมตตาธรรมสูงแล้วท่านยังรักษาโรคสารพัดชนิด ให้กับญาติโยมที่เจ็บไข้ได้ป่วยด้วย ท่านเล่าว่านอกจากจะมียาลูกกลอนวิเศษที่ปรุงขึ้นเองตามที่เทวดาบอกตัวยาให้แล้ว ท่านก็จะนั่งสมาธิเพ่งไฟเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าเตโชกสิณ เพื่อจะนำไฟนั้นไปดับโรค ยาสมุนไพรที่อาตมาค้นพบในป่าลึกขณะนั่งสมาธิ เทวดาบอกให้ในนิมิตก็เอามาปรุงเป็นยาลูกกลอน เป็นยาสมุนไพรที่วิเศษมาก ส่วนการเพ่งเตโชกสิณนั้นก็เพื่อตรวจดูกรรมเก่าของญาติโยมที่ป่วยเป็นองค์ประกอบ เรื่องยาสมุนไพรหลวงปู่พรหมมานี้ ผู้ที่ได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่พรหมมาที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร สุขาภิบาลซอย 5ก็จะพบว่าที่ท่านพูดเป็นความจริงทุกประการเพราะจะเห็นว่า สังขารหลวงปู่ถึงแม้ท่านจะมีอายุถึง 96 ปีแล้ว แต่บางคนเข้าใจว่าท่านมีอายุแค่ 60 ปีเท่านั้น สาเหตุที่สังขารของหลวงปู่ยังแข็งแรงเหมือนกับคนอายุ 60 ปี ก็เพราะท่านมียาดีที่กินแล้วรักษาโรคได้สารพัดชนิด ตั้งแต่ โรคมะเร็ง แล้วก็โรคร้ายต่างๆ หลวงปู่กล่าวว่าที่ท่านได้มีสังขารเปล่งปลั่งอยู่นี้อีกประการหนึ่งก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสอยู่ตลอดอยู่เสมอ อย่าเป็นคนเศร้าซึมแล้วที่สำคัญก็คือจงอย่าให้ความโกรธเข้ามาครอบงำจิตใจ หลวงปู่กล่าวสอนว่าจงทำอย่างกาแต่อย่าเอาเยี่ยงกา ซึ่งความหมายของท่านคือการเป็นสัตว์ที่ขยันหากิน กามันตื่นก่อนคนแล้วก็บินออกหาอาหารเพื่อปากเพื่อท้องของมัน แต่ที่ไม่ให้เอาเยี่ยงกานั้นก็คือการเป็นสัตว์ขี้ขโมย มันชอบไปขโมยสิ่งของคนอื่นเสมออันนี้อย่าได้เอามาเป็นเยี่ยงอย่าง เพราะมันเป็นเหตุให้ไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วย คนจะดีได้นั้นต้องมีปิยมิตรที่ดี การทำใจให้ได้นั้นประเสริฐยิ่งกว่าการได้ปฏิบัติอย่างจริงจัง แต่ถ้าทำใจไม่ได้มันแย่ ที่หลวงปู่กล่าวอย่างนี้หมายถึงผู้ที่ไปหานั้นแต่ละคนมักจะมาปรับทุกข์กับท่านอยู่เสมอ โดยเฉพาะกลุ่มข้าราชการทั้งนายทหารตำรวจแล้วก็ข้าราชการอื่นๆก็มักจะมาปรับทุกข์กับท่าน ให้ท่านช่วยเหลือ เกี่ยวกับเรื่องขีดขั้นอะไรต่างๆที่ตันมาหลายปี แต่ก็น่าแปลกเมื่อทุกคนมาหาท่าน สมัยนั้น ส่วนใหญ่จะได้รับความสำเร็จกันเสมอ อย่างเช่นนายทหารชั้นนายพลท่านหนึ่ง ครองยศพลตรีมาหลายปีไม่เลื่อนขั้นสักที ทั้งที่เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันได้เป็นพลโทพลเอกกันหมดแล้ว เมื่อเขามาหาหลวงปู่ให้ท่านช่วยเหลือปรากฏว่าในเดือนต่อมาเขาก็ได้เลื่อนยศเป็นพลโทแล้วก็มีตำแหน่งที่สำคัญและสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งๆที่เป็นคนเกือบจะถูกลืมไปจากเพื่อนฝูงเสียแล้ว ทำให้นายพลโทคนนั้นมีความเคารพเลื่อมใสหลวงปู่เป็นอันมากถึงกับปวารณาตัวขอเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ตลอดชีวิต ก่อนที่หลวงปู่ท่านจะรับปากช่วยแต่ละคนนั้น ท่านจะเทศอบรมสั่งสอนธรรมะ ถึงการปล่อยวางกับสิ่งที่เป็นทุกข์ก่อนคือทำใจให้ได้ก่อน ท่านมักจะบอกว่าการดิ้นรนน่ะมันเป็นทุกข์ ถ้าปล่อยวางเสียได้ก็จะเป็นสุขกะลูกเอ้ย เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดและอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร พบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ